สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ มีอะไรมาส่งนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ มาส่งใครอ่ะ มาส่งใครพี่นา
ส่งให้กับป้าแตนครับ เป็นชุด
นี่เหรอ
โต๊ะทานข้าว
อ๋
โต๊ะกินข้าว
เป็น
อ
ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร
โต๊ะรับประทานอาหารหนึ่งชุดนะ
โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ
หนึ่งชุด
หนึ่งชุดโต๊ะนั่งสี่ตัว
หนึ่งชุดเนาะ
โต๊ะ
อ๋อโต๊ะหนึ่ง
อันนี้ โต๊ะ
เก้าอี้สี่ตัว
เก้าอี้
เก้าอี้
โต๊ะ
สี่ตัว
สี่
ใหญ่หนึ่งตัว
ใช่
อ๋อค่ะ
ส่งให้กับคุณ
อ๋อแล้ว
ค่ะค่ะ
ป้านะ
ตอนนี้คือไปฝากไว้ที่ร้านคุณกิอย่างนี้บอก
ใช่ใช่พอดีคือเขาล็อกกุญแจไว้
อ๋อนี่นะคะ
อ๋อ
เข้าบ้านไม่ได้ไง เข้าบ้านลุงไม่ได้นะคะ
ก็ไปตากให้หน่อย
เข้าบ้านลุงไม่ได้ค่ะ เข้าบ้านลุงไม่ได้นะคะ
อ่ะนี่คือบรรยากาศ
นี่ก็เลยเนี่ยค่ะ เป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ มี FC ส่งมาให้ป้าแตนนะคะ
รถขนส่งสินค้ามาส่งนะครับ โต๊ะ โต๊ะขนาดใหญ่ตัวนะฮะเก้าอี้นี่นะฮะโอ้เก้าอี้สวยมากนั่งแบบหมุนได้ด้วยนะฮะ
ใหญ่มากเลยนะนี่ใหญ่นะ ใช่ ใช่ไหมเออ
นี่นะฮะทุกคนนะฮะมันจะหมุนได้ด้วยนะฮะ
เออ หมุนรอบๆเลยนะ
นั่งกินข้าวแล้วก็หมุนไปแบบนี้
เออใช่ใช่ใช่พี่เสือหมุนแบบนี้เลยนะคะ
เอาไว้หน้าบ้านเลยครับ
สองชุดหรือเปล่าน่ะโน่นนะคะโน่น
พลอยเนาะ
กลัวฝนตกนะฮะก็เลยฝากไว้ที่ร้านกาแฟคุณปิ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ มาฝากไว้ที่นี่เลยนะคะ
สรุปว่าเรามาส่งกาแฟกกอกนะ
มาส่งกาแฟกกอกเหรอ
น้ำแม่มาน่ะ
บัวครับผมก็แตกพี่มันเป็นตัวโดด
แม่นบอกโอ้ยเสียวเด้ยาว่ะ
เก้าอี้มันมีกี่ตัวนี่
พี่แต่แม่นพี่ที่ยกง่ายพี่ก็ยกตัวเหนียวซะก่อน พอมันเป็นตัวถาดร่องเสือหน้าเหตุ
โอ้แต่จะลงมาเอาลงมาอยู่ไหนบัดนี้
ผมซีนหอได้ครับผม
บอกโอ้
ปีนมากับ
มันมีซีน อันนี้มันโตะมันใหญ่เลยนะพี่ยักษ์มันใหญ่เขาก็ที่นอนออกซะก่อนเขายกโต๊ะไป
ยกก็ต้อง
มักอันนี้มันหมุนได้เนาะ
ยกข่างเลยเนาะต้องยกข้างข่างนะนี่มัน
ข้างมันออกตะแผนครับผม
อ๋อ
ขาบ่ออก ยก
แกะตรวจครับแกะตรวจสินค้านะครับ
นะครับ โอ้
หมุนได้ด้วย
เก้าอี้หมุนได้นะคะ
สกลนครนะครับ
เก้าอี้มันหมุนได้ด้วยนี่นะฮะว้าวนี่นะทุกคน
เรียบร้อย
ตรวจเพื่อดูความเรียบร้อยนะฮะ
เช็คของก่อนค่ะเพราะว่าเรารับของแล้วลองเช็คก่อนว่า
หมุนได้โต๊ะเป็น
อันนี้ไหม
ผมคิดว่าเป็นของมีดีมากกว่านะครับเขาบอกว่าเอาตั้งไว้หน้าบ้าน ไปธนพร น่าจะเป็นมีดีนะ น่าจะเป็นมีดีนะไม่ใช่สมพรนะ
มัน
อ๋อ
กินข้าวมันหมุนได้บ่
ตก อ๋อเป็นของพี่
ธนพร
เก้าอี้หมุนได้เนี่ยนายโพธิ
เน่งนะ เออเป็นของพี่
แจ๋วเลยเนาะเอาไว้
แจ๋วมาก
เน่งนะ
ทำงาน
เลยอ่ะเก้าอี้มันเป็นแบบหมุนได้นะ
พี่สิทธิ์บอกแล้วนะคะ ว่าเป็นของพี่เน่งนะ ไม่ใช่ของป้านะคะ
ชิดรักเลยมาสั่นมา
ยัง ไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่
ยังไม่รู้เหรออ๋อยังไม่รู้แน่นอนนะคะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ยังไม่รู้
ยังไม่รู้แน่นอนว่าเป็นของใครนะคะ
แต่เขาบอกว่าจะลงหน้าบ้านลุง
ยังไม่รู้นะคะ
มาจากโฮมโปรสกลนคร
สิทธิ์บอกแล้วว่ายังไม่รู้ว่าเป็นของใครแน่นอนนะคะ
น่าจะของเมเดย์แหละ
แต่ว่า แต่ว่าให้แต่ให้เจ้ารับไว้แม่นบอ
เดี๋ยวค่อยมายกไป ก่อนเขาจะไปเขาบอกว่าให้รับไปด้วยเดี๋ยวมีของมาส่ง
อ๋อ
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นใคร
แต่ลงเป็นชื่อป้าแตนไว้เหรอครับตอนส่ง
ธนพรไม่ใช่สมพร
อ้าวเหรอ
ธนพร
ธนพรชื่อใคร
เขาบอกว่าอยู่หน้าบ้านลุงเฉยๆแต่น่าจะเป็นเมเดย์แหละ
ไม่รู้ อยู่หน้าบ้านลุง
เออ
ชื่อพี่หนึ่งเหรอไม่ใช่มั้ง
เพราะว่าก่อนที่เขาจะออกไปเขาบอกว่ามีแต่จะมีโต๊ะมาส่ง
พี่หนึ่งไม่รู้ชื่อจริงอะไร อ้าวทำไมมันหมุนได้นะ
ครับ
เป็นโต๊ะกินข้าวสวยมากเลย
โอ้มันเป็นไอ้นี่เนาะ
ไอเดียเขาดีมากเลยนะ
ข้างล่างมันเป็น
มันหมุนได้
ใช่
โต๊ะใครนะครับเรามาดู
เป็นระบบ
คุณ
กันว่า
ใช่ใช่
ถ่ายอะไรครับ
ประกอบเรียบร้อย
มันเป็นเกลียวหรือเป็นอะไรไม่รู้นะ
นายโพธิ
มันหมุนได้รอบแล้วนั่งกินแล้วก็หมุนเล่นไปประมาณนี้ไงหนุนเล่นไปเลยนะ
ถ่ายอะไร ผมก็ต้องก้มตามคุณ
คุณตูดคุณออก
อืม
อยู่ในร้านกาแฟครับผมตอนนี้
คุณจะมาถ่ายตูดผมอีกแล้วเหรอ
ร้านที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เราต้องส่องเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาละทีนี้เรามีเพื่อน
เราต้องส่องแล้ว
ก้มกันใหญ่
แล้ว
เอ
แล้วอ่ะแต่ละคนเอ้า
อเราส่องใหญ่เลยนะน่ะ
อ่ะ ก้มกันถ่ายใหญ่แล้วเอ้า
เอาละนะเจ้า
นายโพเราหาอะไรเนี่ย
เพราะว่า
เป็นเก้าอี้หมุนได้
มันหมุนได้มันแปลกไง
เราเพิ่งเคยเห็นไง
อ๋อ
เราเคยเห็นแต่โต๊ะกับข้าวมันหมุนอันนี้มิติใหม่
มีตีใหม่เป็นเก้าอี้หมุน
เก้าอี้หมุน
ถ้าเกิดกินข้าวอยู่ดีๆหมุนทำไงเนี่ย
มีเก้าอี้นั่ง
ก็คงจะจานคว่ำกันไปข้างนะ
ไม่ก็ทำให้มันย่อยไง
เออจะได้กินเยอะๆไง
อยากกินเยอะ
สายไปด้วยกินไปด้วยไงสายสายไปแล้วก็กินไง
ๆนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดแต่คุณมาถ่ายอะไรกันครับ
ไม่รู้ถ่ายอะไรคะเห็นนั่งก้มอยู่ตั้งนานสองนานนะคะ
โอ้โห
มาถ่ายอะไรกันครับเนี่ย
ก็นายโพกับนายเสือพาก้มอะไม่รู้ก้มอะไรอ่ะ
มาถ่ายพี่ชิดครับมาถ่ายพี่ชิด
ก็นั่นน่ะ
ก้มดูอะไรอ่ะ
ไปพูดแล้ว
นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณอาริยาบอกว่าเป็นชื่อของน้องเมย์นะคุณการกมลสวัสดี